จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศผลก็เป็นอันว่าเชลซีสามารถพลิกล็อกเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้สำเร็จในการแข่งขันสุดตรึงเครียดที่สนามเอสตาดิโอโดโรดาเกราที่เมืองปอร์โตโปรตุเกสสิ่งหนึ่งที่ถูกวิจารณ์กันอย่างมากนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูผิดพลาดผิดเพี้ยนไปหมดในนัดนี้หากจะพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในแบบที่หลายคนเคยเห็นกันในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาการครองบอลที่เหนือชั้นการเล่นที่ไร้เทียมทานการขึงคู่แข่งจนหยดสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปหมดกลับกลายมาแทนที่ด้วยสิ่งที่ตรงกันข้ามและแน่นอนแหละครับว่าเมื่อเกมนัดนี้ผลงานมันออกมาไม่ดีโค้ชก็เป็นเหมือนหนังหน้าไฟถ้าจะมีใครโดนวิจารณ์ก็ต้องโดนก่อนเป็นธรรมดาอย่างแรกเลยในเกมนี้นะครับผมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ลงสนามโดยไม่มีกองกลางตัวรับอาชีพลงสนามซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากกับการไม่มีกองหน้าตัวเป้าที่ใช้ฟิลโฟเดนริยาดมาเรสเควินเดบรอยราฮิมสเตอร์ลิงเป็นตัวรุกซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดแปลกอะไรเพราะว่าเป็นระบบที่เป๊ปใช้บ่อยๆแต่การไม่มีกลางรับนี่มันคงสร้างความฉงนให้กับใครหลายคนอย่างมากเพราะว่าระบบการเล่นของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับผมตั้งแต่เริ่มคุมทีมมาตำแหน่งกลางรับถือว่าโคตรสำคัญสุดๆเลยก็ว่าได้แต่ทว่าเป๊ปกลับไม่เลือกลงมีแค่อิลคายกุนโดกันที่ยืนตำแหน่งดังกล่าวซึ่งกุนโดกันนะครับก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ว่าแม้ว่าพอจะเล่นได้ก็ตามส่วนแฟร์นันดินโยกับโรดรี้นะครับผมกลับกลายเป็นตัวสำรองซะอย่างนั้นโดยเฉพาะรายของโรดรี้เป็นตัวหลักมาตลอดทั้งซีซั่นเลยก็ว่าได้แต่ว่ากลับต้องมานั่งมองเพื่อนเล่นในเกมนัดชิงก็งงเหมือนกันซึ่งเราก็เชื่อว่าเป๊ปนั้นต้องการจะปรับหมากที่เคยแพ้เชลซีและโทมัสทูเคิลมาสองนัดก่อนหน้านี้ก็เลยสร้างความแปลกใหม่เพราะว่ากุนโดกันเป็นคนที่เปิดเกมรุกได้ดีการตัดกลางรับออกไปและให้กุนโดกันมาอยู่ตำแหน่งนี้ถ้ามองอีกด้านมันทำให้การเล่นเกมรุกของแมนซิตี้มีความหลากหลายมากขึ้นในการเล่นงานแนวรับของเชลซีแต่ทว่าผลมันกลับออกมาตรงกันข้ามนี่สิครับเกมรุกเรือใบสีฟ้าอาจจะมีความหวือหวาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึงเลยตรงกันข้ามจุดเด่นคือการเสียบอลและแย่งบอลกลับมาครองได้ในเวลาอันรวดเร็วพอขาดกลางรับตัวเก่งมันก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมมีหนำซ้ำพอโดนสวนกลับและไม่มีตัวเบรกเกมที่เด็ดขาดมันเลยทำให้เชลซีหลุดเข้าไปได้ได้โอกาสดีๆหลายครั้งจากติโมแวร์เนอร์และสุดท้ายก็มาโดนประตูโทนของเกมนี้จากไคฮาแวร์ตที่หลุดไปดวลเดี่ยวกับแอเดสันก็จะล็อกหลบเข้าไปยิงประตูโล่งๆและความซวยของเรือใบสีฟ้ามันก็เกิดขึ้นอีกครั้งในครึ่งหลังนั่นคือการเสียเควินเดบรอยนักเตะที่ดีที่สุดในทีมไปจากเกมจังหวะปะทะกับอันโตนิโอโรดิเกอร์จนตาปูดจากนั้นเกมของเรือใบสีฟ้าก็ติดติดขัดขัดเชลซีก็ดักได้ง่ายแม้ว่าสุดท้ายนะครับจะส่งแฟร์นันดินโยลงมาเล่นตำแหน่งกลางรับเช่นเดียวกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยทีมดีขึ้นสักเท่าไหร่เท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้ดูเหมือนกับว่าเป๊ปจะตัดสินใจทำอะไรที่ดูมันจะผิดพลาดไปซะหมดอย่างตอนที่กำลังกดดันเชลซีอยู่ดีๆเขาก็เลือกจะเปลี่ยนตัวราฮิมสเตอร์ลิงออกจากสนามจริงอยู่ครับที่ราฮิมสเตอร์ลิงช่วงหลังฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เขาค่อนข้างฟอร์มตกแต่ทว่าจริงๆแล้วสเตอร์ลิงในวันนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นเกมรุกที่พอจะเล่นงานแนวรับของเชลซีได้ความเร็วของเขาป่วนคู่แข่งได้ค่อนข้างดีแต่ทว่าพอออกจากสนามไปเกมรุกเรือใบสีฟ้าที่เดิมทีก็อึดอัดอยู่แล้วกลายเป็นว่าเล่นยากกว่าเดิมส่วนเชลซีพอสเตอร์ลิงออกไปพวกเขาดูจะงานเบาขึ้นก็อย่างที่บอกแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่เหลือเกินสำหรับเรือใบสีฟ้า พวกเขายิ่งเล่นยิ่งแย่ขนาดทดเวลาบาดเจ็บเจ็ดนาทีก็ยังหาจังหวะจบไม่ได้แม้จะมีลุ้นนิดหน่อยจากจังหวะของริยาดมาเรสแต่ทว่านอกนั้นแม่งไม่มีอะไรแถมน่าจะโดนสวนจังๆหลายดอกด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเชลซีไม่คมเท่านั้นเองสุดท้ายนะครับผมเชลซีก็คว้าแชมป์ไปได้ในรูปแบบที่เราไม่ค่อยเห็นมาก่อนนั่นคือแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแพ้ราบคาบเพราะว่าก่อนหน้านี้ปกติเรือใบสีฟ้าจะแพ้พวกเขาจะขึงคู่แข่งจนโงหัวไม่ขึ้นจนวินาทีสุดท้ายแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นเลยในเกมนัดนี้ความพ่ายแพ้ในนัดนี้นะครับก็เป็นเหมือนบทพิสูจน์อย่างที่เป็นเหมือนปรัชญาชีวิตว่าต่อให้คุณเก่งขนาดไหนเป็นอัจฉริยะมากเพียงใดคุณก็ทำพลาดได้ยิ่งในวันที่ทุกสิ่งไม่เป็นใจเมื่อคืนนี้เราได้เห็นอะไรที่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่จากเรือใบสีฟ้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลพลาดง่ายๆการเล่นที่ล่นล่าและการตัดสินใจที่ดูผิดไปซะหมดของโค้ชอัจฉริยะอย่างเป๊ปเชื่อเหลือเกินว่าความพ่ายแพ้เมื่อคืนนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้พวกเขาตั้งเป้ากลับมาทำให้ดีขึ้นในซีซั่นหน้าเผลอๆอาจจะอาละวาดในตลาดนักเตะหนักกว่าเดิมด้วยปีหน้าเรือใบสีฟ้าพวกเขาจะกลับมาในรายการนี้ในฐานะตัวเต็งเช่นเคยแต่ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนจะเจอวันแย่ๆแบบนี้อีกหรือไม่ก็ตอบไม่ได้เช่นเดียวกันแหละครับแต่ที่แน่ๆเกมนัดนี้มันทำให้รู้ว่าอัจฉริยะอย่างเป๊ปที่ถูกมองว่าสมบูรณ์แบบ perfect ในวันที่ไม่ดีเขาก็โชว์อะไรที่ผิดพลาดออกมาได้เช่นเดียวกันแหละนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ